ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ไปด้วยเพราะว่า เพื่อที่ไม่ได้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปอัปเดตก่อนใครนะครับรวมไปถึงข่าวสาร ดีๆนะครับที่จะนำมาอัปเดตกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนการประกาศรับสมัครการ ประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ที่จะแจ้งให้ทราบนะยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ไปด้วยนะครับ อ่ะมาต่อเนื่องกันบทที่ห้านะครับบทนี้นะครับซูมันซันโพเซโอซูมันซันโพเซโอคือขอให้มีความสุขสุดสัปดาห์นะครับประมาณว่าอาจจะเป็นช่วงของทำงานวันศุกร์หรือวันเสาร์วันท้ายอ่ะพรุ่งนี้จะหยุดแล้วนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะเป็นประโยคเบสิกที่เราน่าจะพูดได้นะฮะทุกๆคน น่าจะพูดได้คือน่าจะเลยแหละนะฮะควรจะพูดได้นะฮะอ่ะมาต่อเลยนะฮะลองฟังเสียงดูนะครับว่า เขาพูดว่ายังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาย้ำกันอีกทีนึงนะ
오과 주말 잘 보내세요.
안녕히 주무세요.
잘 자요.
안녕히 주무셨어요?
네, 잘 잤어요.
잘 먹겠습니다.
많이 드세요.
잘 먹었습니다.
네.
주말 잘 보내세요.
네, 주말 잘 보내세요.
축하합니다.
감사합니다.
นะครับนั่นก็คือเป็นประโยคเบสิกนะครับที่เราน่าจะเรียนรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นประโยคที่ ทุกคนน่าจะเรียนรู้กันนะครับมาดูว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะครับ คำแปลก็เป็นภาษาอังกฤษ นะครับที่ทุกคนคงจะเรียนรู้กันแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมมา ช่วยแปลภาษาไทยให้นะครับอ่ะ 안녕히 주마 주무세요นะครับก็ประมาณว่าฝันดีนะครับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นการบอกกับ ผู้ใหญ่ นะอาชานใจโอนะฮะหลับหลับฝันดีนะฮะ เป็นการหลับเป็นการพูดว่าหลับฝันดีทั้งทั้งสองประโยคนั่นแหละนะครับก็คือผู้น้อยพูดกับผู้ใหญ่แล้วก็ทางผู้ใหญ่นะครับก็จะตอบรับ ประโยคเดียวความหมายเดียวกันนะครับความหมายเดียวกัน 안녕히 주무셨어요นะครับ안녕히 주무셨어요นะครับเป็นการอ่าเรียกว่าอรุณสวัสดิ์ฝันดีไหมประมาณนี้นะฮะ เน่เนี่ยฉันชัดซอยโอนะครับ ใช่นะฮะฝันดีนะครับหลับสบายดีอะไรเงี้ยหลับสบายดีไหมหลับสบายดีอะไรเงี้ยนะ เป็นการทักทายกันยามเช้านอกเหนือจากอันยองฮาเซโยนะฮะ อ่ะอันนี้เป็นแม่ครัวตื่นเช้ามาแน่นอนแหละใครที่ทำงานโรงงานก็ดีหรือทำงานต่างๆเนี่ยก็จะมีแม่ครัวนะครับมาทำให้ทานนะครับสามารถจะเป็นอาหารเกาหลีนะอ่ะก่อนเริ่มทานนะครับเราควรจะพูด ขอบคุณเขาสักนิดนึงนะครับ คำพูดขอบคุณเวลากินข้าวนะฮะนอกเหนือจากคำธรรมนิดาแล้วก็จะมีคำนึงคือ 잘 먹겠어요 잘 먹겠습니다นะครับ 잘 먹겠습니다ก็หมายความว่า จะทานให้อร่อยนะครับนะครับ 많이 드세요ก็หมายความว่ากินเยอะๆนะนะครับกินเยอะๆนะนะฮะทานเยอะๆนะครับ อ่ะตอนนั้นในคำนี้นะครับ 잘 먹었습니다นะครับ 잘 먹었습니다หมายถึงว่าเวลาทานหมดแล้วนะฮะทานหมดแล้วเนี่ยเราจะใช้ คำพูดประมาณว่าอืมอาหารอร่อยมากครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทานหมดแล้วนะครับ อะไรเงี้ย นี้นะฮะอ่าเขาจะตอบรับ นะครับส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นการ บอกบอกบอกลากันนะฮะในช่วงของ สุดสัปดาห์เลิกงานหรือเอาไปเที่ยวแล้วอาจจะเริ่มงานใหม่ไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะอะไรอย่างเงี้ยมีความมีความสุข ก็จะบอกว่านะครับ 주말 잘 보내세요นะครับ 주말 잘 보내세요นะครับเน 주말 잘 보내세요นะครับก็พูดประโยชน์ด้วยกันเพียงแต่ว่าคนหนึ่งตอบรับเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นข้อความอ่าเป็นเป็น คำพูดที่ใช้แสดงความยินดีนะฮะแสดงความยินดีนะฮะ축하합니다นะครับขอแสดงความยินดีเนื่องในครบรอบวันเกิดวันแต่งวันมั่น อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอวยพรวันเกิดอวยพรปีใหม่ นะครับหรือว่ารวมไปถึงอาจจะครอบครัวมีบุตรและแสดงความยินดีกับเขานะฮะผู้ที่ตอบรับก็감사합니다นะครับเขาแสดงความยินดี ได้ยินคำนี้축하합니다เน감사합니다อย่างนี้ก็ได้นะฮะ นั่นก็คือเป็นประโยคที่น่าจะเรียนรู้ไว้เบสิกนะครับ มาบทที่หกต่อเลยนะครับบทที่หกเนี่ยมาเริ่มเรื่องของการแนะนำตัวเองนะครับ เริ่มเข้าเนื้อหาแล้วก็บทเรียนนะครับบทที่หกนะครับชอนื่นตวนอิมิดานะครับ ฉันชื่อตวนนะครับฉันชื่อตวนนะครับ บทที่หกเดี๋ยวเรา มีบทสนทนานะครับให้เราได้ฟังกันก่อนนะครับบทสนทนาให้เราฟังกันสั้นๆก่อนเรามาย้ำกันอีกทีนึงแล้วก็มาแปลกันนะครับว่าแปลว่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่า เขาจะออกเสียงยังไงนะครับ
육 과. 저는 투안입니다.
บทที่หกนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอก
대화 일.
안녕하세요. 저는 이민수입니다.
안녕하세요. 저는 투안입니다. 저는 베트남 사람입니다.
นะครับ เป็นประโยคบทสนทนาสั้นๆนะครับที่บอกเรื่องบอกชื่อแนะนำตัวนะครับ แนะนำตัวแนะนำว่าตัวเองมาจากไหนชื่ออะไรนะฮะ อ่ะอันนี้เป็นบทสนทนานะครับระหว่างตวนนะครับ กับมินซูนะครับมินซูแล้วก็ตัวอันนะครับ คนนี้น่าจะเป็นตัวอันนะครับในบทหนังสือเนี่ยคนนี้เขาเขาชื่อตัวอันนะครับ น่าจะมาจากเวียดนามเพราะในบทสนทนาที่เขาบอกนะครับส่วนตัวเนี้ยชื่อมินซูนะครับเป็นคนเกาหลีนะครับอ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับอ่า มินซูนะครับถามว่า안녕하세요ก็คือทักทายนะครับสวัสดีนะครับชอนึนอีมินซูอินนิดานะครับอีมินซูอินนิดาคือคนเกาหลีเขานะฮะอันนี้บอกไว้ trick นิดนึงคนเกาหลีนะครับชื่อชื่อเขาจะมีแค่สองประสองพยางค์นะครับส่วนพยางค์ที่สามเนี่ยจะเป็นพยางค์หน้าเนี่ยจะเป็นนามสกุลนะครับเขาจะใช้นามสกุล e นะครับมินซูชื่อชื่อของเขานะครับเขาจะใช้แบบนี้นะครับส่วนทูอันนะครับก็จะบอกว่า안녕하세요นะครับ저는 투안입니다นะครับ저는 베트남 사람입니다นะครับสวัสดีนะครับฉันชื่อตูอันนะครับฉันมาจาก ฉันเป็นคนเวียดนามนะครับ 사람แปลว่าคนนะครับ 사람แปลว่าคน 베트남ก็คือประเทศเวียดนามนะครับ ฉัน คือคนเวียดนามนะครับฉันคือตูอันฉันชื่อตูอันนะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนประเทศก่อนนะครับน่าจะทันอยู่เนาะนะครับอ่ะ นาราก็คือประเทศนะครับคำศัพท์คำนี้นะนาราก็คือประเทศออดีนารานะออนือนาราอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นคำศัพท์ของประเทศนั่นเองนะครับ อ่ะเลื่อนไปไหนแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไล่กันเลยนะครับรอบนึงก่อนนะนะครับฮันกุกก็คือประเทศเกาหลีนะครับเนปาลนะครับก็คือประเทศเนปาลนะครับทงทิมอรือก็คือติมอร์ตะวันออกนะครับมองโกลก็คือมองโกเลียนะครับเมียนมานะครับเมียนมานะครับ เมียนมาก็คือเมียนมานะครับประเทศพม่านะครับบังกลาเทชีก็คือบังกลาเทศนะครับแพทนามก็คือเวียดนามนะครับศรีลังกาก็คือศรีลังกานะครับส่วนมากโดยรวมแล้วมันจะทับศัพท์นะครับ อ่าอุซเบกิสถานก็คืออุซเบกิสถานนะครับอินโดนีเซียนะก็คืออินโดนีเซียนั่นเองนะครับชุงกุกนะครับประเทศจีนนะครับคัมโบเดียนะครับคือประเทศ กัมพูชานะครับ อ่า คา นะขออภัย <laughs> คีรือคีซสถานนะครับก็คือประเทศ คากิสถานนะครับ ส่วนอันนี้นะครับแทกุกนะครับประเทศไทยแทกุกนะครับ ปากีสถานนะครับก็คือปากีสถานเองนะครับ แล้วก็ฟิลิปปินส์ก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็นี้ก็คือจำนวนประเทศที่ โดยส่วนมากแล้วเข้าไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับพอทุกคนที่เข้าไปเนี่ยก็จะเจอเพื่อนๆชาวต่างชาติประเทศเหล่านี้นะครับอาศัยอยู่หรือว่าทำงานร่วมกันก็มีนะครับแต่จะใช้ภาษาเกาหลีเป็นภาษากลางร่วมกันนะครับเป็นภาษากลางร่วมกันไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นแล้วทำไมเราต้องมาเรียนภาษาเกาหลีนะครับเพราะว่านายจ้างสั่งข้อความมาเป็นภาษาเกาหลีปั๊บทุกคนก็จะรับคำสั่งนั้นมาจะเข้าใจไม่เข้าใจก็แล้วแต่นะฮะ ก็ต้องดูนะครับเพราะว่าแต่ละคนที่จะคุยกันกับเพื่อนต่างชาติ ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นการเรียนภาษาเกาหลีนะครับพูดคุยกันเป็นภาษาเกาหลี นะครับ อันนี้ก็คือบอกไว้เหตุผลทำไมถึงต้องมาเรียนนะครับเพื่อให้เข้าใจในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ โอเค